สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับ มาสมัคร Gmail นะครับแบบง่ายๆกันเลยนะครับผมโดยใช้ระบบ Android นะครับส่วนใครใช้ระบบ iOS นะครับผมแนะนำให้ไปเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสมัคร Gmail นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมจะสอนตรงนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมที่ใช้แอปAndroid นะครับระบบ Android ให้มาที่ Play Store นะครับผม แล้วก็ไปที่มุมบนขวามือนะครับถ้ามุมบนขวามือตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับผมโอเคหลังจาก กดเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาแล้วเราเจอหน้าตาแบบนี้นะครับให้เรามาที่ เพิ่มบัญชีอื่นเห็นไหมครับให้เรากดเข้าไปเลย แล้วก็กด Google นะครับ เขาก็จะกำลังตรวจสอบพอมาถึงตรงนี้นะครับเขาจะให้เราป้อนรหัสล็อกหน้าจอนะครับก็คือรหัสของเราที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วเขาก็กำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับเขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้แล้วครับมาอยู่หน้า Google แล้วนะครับอันนี้คือการใช้งานผ่านทาง Play Store แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนใช้ iOS นะครับพิมพ์ไปเลยครับสมัคร Gmail นะครับใน Google นะครับจะขึ้นหน้านี้แบบผมเลยหลังจากที่มาอยู่หน้านี้เหมือนกันแล้วนะครับ คราวนี้นะครับทั้ง2ระบบนะครับทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับมาทำตามผมได้เลยก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่มุมล่างนะครับซ้ายมือเขาจะเขียนคำว่าสร้างบัญชีเห็นไหมครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย เขาจะมีให้เราเลือก2หมวดนะครับสำหรับตัวเองแล้วก็เพื่อจัดการของธุรกิจของฉันในที่นี้ให้เราเป็นสำหรับตัวเองเลยครับ พอมาตรงนี้เสร็จนะครับเขาก็จะให้เราป้อนชื่อของคุณนะครับชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม ขอเป็น แบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดถัดไปเลยครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอย่างละเอียดก่อนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านสับสนนะครับ ตรงนี้นะครับวันเดือนอันนี้คือปกติแน่นอนนะครับแต่ถ้ามาที่ปีนะครับปีตรงนี้นะครับต้องใส่คศนะครับคศคริสต์ศักราชนะไม่ใช่พศนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่วันก่อนนะครับ แล้วก็เดือนนะครับอันนี้ปกติอยู่แล้วตรงนี้นะครับต้องใส่คศเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับคศ เราก็มาเลือก นะครับผมมาเลือกเพศ แล้วก็กดถัดไปเลย หลังจากนั้นนะครับ เขาจะให้เราเลือกที่อยู่ Gmail นะครับ เลือกที่อยู่ Gmail หรือสร้างที่อยู่ของคุณนะครับ เขาจะมี 3 ตัวเลือกหรือตัวเลือกตรงนี้ครับ ที่เรา ติ๊กขึ้นมานี่คือใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็กดเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็กดถัดไป นะครับผมเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ โอเค หลังจากที่เข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านนะครับ ในที่นี้ผมย้ำนะครับ ก่อนที่จะสร้างรหัสผ่านผมแนะนำให้คุณผู้ชม จดบันทึกรหัสผ่านทุกครั้งนะครับ ที่คุณผู้ชมตั้งกันลืมนะครับผมในที่นี้ผมเอาแสดงรหัสติ๊กถูกออกก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ใส่เลยครับ ต้องจำให้ได้นะครับ อันนี้คือสำคัญมาก นะครับหลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้ว จดเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำนะ ต้องจดนะครับ เราก็กดถัดไป ตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหม เราสามารถกดข้ามได้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องมานั่งจดก็ได้นะครับ หรือคีย์ใส่ก็ได้ แต่ถ้ายืนยันด้วยเบอร์โทรศัพท์มันจะดีนะครับ มันจะเป็น secure ในการกู้อีเมลของเรา นะครับ ถ้าลืมรหัสของ Gmail นะครับ ในที่นี้ถ้าใครไม่อยากใส่ก็กดข้ามเลย หลังจากนั้นนะครับ ตรวจสอบข้อมูลบัญชีของคุณเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็กดถัดไปเลย ตรงนี้ก็เป็นข้อกำหนดนะครับ ที่เขาให้เราอ่าน ก็อ่านสักหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดฉันยอมรับนะครับ อันนี้โทษที ต้องกดฉันยอมรับนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เขากำลังเข้าสู่ Gmail ให้เรานะครับ บริการ Google นี่เห็นแล้วครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จแล้วครับผมในการสมัคร Gmail นะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ที่ผมสมัครเมื่อกี้แล้วผมจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Gmail อันนี้เลย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมสำหรับการสมัคร Gmail นะครับผมนี่ครับ ก็ขึ้นมาครับ เป็นชื่อ Gmail ของผม ชื่อ Gmail แล้วก็ @gmail.com เห็นไหมครับ Project Message 11 @gmail นะครับ เพียงแค่นี้แหละครับ เราก็จะมี Gmail ไว้ใช้งานนะครับสำหรับไปสมัครแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ หรือเราต้องไปลงทะเบียนอะไรส่วนมาก ทุกอย่างจะใช้ Gmail ทั้งหมดนะครับ สมัคร TikTok สมัคร Face สมัครอะไรต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ Gmail ทุกวันนี้นะครับ โลกออนไลน์ต้องมีนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนว่าคุณมีตัวตนจริงๆนะครับ อันนี้แล้วก็เพื่อการส่งข้อมูลต่างๆนะครับ การสมัครงานอันนี้ก็ใช้ Gmail ทั้งนั้นเลยนะครับ Gmail มีความสำคัญมากในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ทุกคนต้องมีนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับ เทคนิคจากทาง NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel มาสอนกันนะครับ วิธีการสมัคร Gmail ผ่าน Play Store นะครับผม หรือถ้าใครใช้ iOS ก็ผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome ก็ได้นะครับผมมัน มี 2 ทางนะครับ ขั้นตอนการสมัครก็เหมือนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ คล้ายกันหมดเลยนะครับทำตามรับรองว่าสมัครได้แน่นอนนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมคนไหนติดปัญหานะครับ สมัครไม่ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมจะมาตอบแล้วผมอาจจะ ถ้าติดปัญหาที่คุณผู้ชมมาบอกนะครับ แล้วถ้าผมหาวิธีได้ผมก็จะมาบอกเลยนะครับผมอันนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคง อาจจะเป็นเพราะเครื่องมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ผมมาแนะนำนะครับผมโอเคครับ ส่วนคลิปวันนี้นะครับ ทาง NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ